สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพรือใบนาดได้มีการโพสต์ข้อความ และรูปภาพ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ได้เวลาอำลาสู่แดนไกล สองผัวเมีย ซึ่งเป็นแขนขา และที่สำคัญ เป็นสมองให้สองจำเลย สองจำเลย ใจคง ตุ้มตุ้มต่อมต่อม เพราะไม่ว่าจะทำอะไร จะมีสองผัวเมียคู่นี้ คอยช่วยและแนะนำให้ตลอด เรียกง่ายๆ คอยจูงจมูก เพราะลำพัง สองจำเลย ที่โง่เขลาไร้ปัญญา ไม่สามารถคิดและทำได้ด้วยตัวเอง กลับมาทันนัดหน้าไหมล่ะ โห ถ้าไม่ทันนี่ ภารกิจทุกอย่างจะตกไปอยู่ที่จิมมิทันที ต้องคอยติดต่อโรงแรม ไว้สำหรับเป็นที่พักให้ทนาย ต้องคอยไปรับ ต้องคอยต้อนรับ เพราะสองผัวเมียทำหาอะไรไม่เป็นเลย ต้องคอยจ่ายค่าอาหาร ซึ่งก็ประจำอยู่แล้ว สรุปหน้าที่ทุกอย่าง จิมมิต้องโดดมารับแทน รวมถึงเป็นสมองให้ด้วย ถ้าไม่มีสองคนเหล่านี้ จำเลยนี่ เสียศูนย์เลยทีเดียว หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าทำไมจิมมิต้องจ่ายให้พวกมันด้วย โง่หรือโง่ เวลาทำงาน จิมมิทำไม่ได้ไง เลยต้องจ่ายเงินแทน ไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้ อย่าตอกย้ำสิครับ เขามาเห็น เดี๋ยวร้องไห้นะครับ สมน้ำหน้าค่ะ ทำไมมันหนีเที่ยวตอนนี้ ที่จำเลยกำลังจะโดน อ้าว นึกว่าท้อง เห็นป่องป่อง แค่ไม่ได้ขี้มาหลายวันเอง ฮ่าฮ่าฮ่า บักเรื่องปลอมดีใจคักๆกูได้เป็นหนึ่งแล้ว คักลาบัดนี้ เดี๋ยวก็มีควาย หวังเศษเงินตัวใหม่มารวมขอทาน ควายโง่ที่อยากเป็นขี้ข้า น่าจะยังมีเยอะ ไปดีเถอะนะ พี่ขอพรให้เจ้าไปดี ลืมเกือบสามปีเสียเถิดน้องจิมมี่คือใคร ยูทูบเบอร์ข้างกายรุ่นแรกๆไง จิมมี่ โดนดูดวิญญาณหน้าหมองคล้ำ ดำมันผอมลงทุกวัน ไม่นานคงกลายเป็นซอมบี้ ฮ่าฮ่าฮ่า มีคน ตามดู มันอีกหรือ สองผัวเมียเนี่ย ยังคงติดต่อจากแดนไกล เหมือนรีโมทควบคุมระยะไกลนั่นแหละ ส่วนคนคุมเกม คือคนรับช่วงคงภูมิใจ ได้เป็นใหญ่ในดงคนบาป แล้วรอคิวรับช่วงบาป ที่ตามมาจากการสร้างเวรต่อกรรม หลังคดีชมพู่ตายก็แล้วกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกรายทุกตัว หนีกรรมที่ทำไม่รอดแน่ๆฉากออกไปอยู่ห่างๆ ก่อนตอนนี้ ชัก จะมีปัญหาหลายด้าน คดีการเงินกำลังเข้มงวดเข้าไปทุกทีแล้ว งงกับพฤติกรรมการกระทำมันฟ้อง ตาสว่างกันบ้าง มันสำคัญอะไรกับชีวิต ต่อไปมันจะไม่เหลือใครอีกเลย จะรอดูมันจนถึงวันนั้น เดี๋ยวจำเลยสองผัวเมีย ก็จะไปเหมือนกัน ไปฮ่องกง ฮ่าฮ่าฮ่า คนมีความรู้ รู้จักวิธีออกตัวอย่างฉลาด สองตัวนี้โคตรรู้ว่าล้านเปอร์เซ็นต์ไม่รอด จึงหาทางตีจาก เป็นเราเราก็ถอย ช่วงนี้ ที่จริง ไม่อยากไปต่างประเทศแต่จำใจอยู่ไทยไม่ได้ ป่วยไม่ทันมันสองคนหรอก ไปทั้งที่ บ้านยังทำไม่เสร็จ อยู่ต่อ ก็ พระอืดพระอม ป่วยรู้อย่าง มันคิดไว้นานแล้ว เป็นกุญซือให้ป่วย ก็ต้องเป็นให้ตัวเองด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ตัวใครตัวมัน ไปอยู่ไหน กรรมเวรก็ตามทันเหมือนเดิมจ้า มาโกยแล้วก็ไป ไม่พ้นแสวงหาผลประโยชน์ของกันและกัน มีขึ้นก็ต้องมีลง ดังได้ก็ต้องดับได้ ก็ไม่แน่นอนค่ะ มีบาปมีกรรมก็รับไป ใครทำอย่างไร ก็ได้อย่างนั้น สองผัวเมีย หาทางลงได้แล้ว แบบงามๆจริงๆ พวกเขาอยากออกมาตั้งนานแล้ว อ้าว ทิ้งกันซะแล้ว ล่มสลายแล้ว ไกลจนมุม คิดว่า เดี๋ยวก็ไปกันหมด คงไม่เหลือใคร มีได้ ก็หมดได้ ขาดสมองแล้ว พวกมึงสองผัวเมีย อนาคตเศร้าแน่ สงสัยนะสงสัย คงรู้แล้วว่า สองผัวเมีย คงไม่รอดแน่ๆได้กลิ่นตุตุ หรือเปล่า คนฉลาดก็แบบนี้แหละ สองผัวเมียเริ่มเอาตัวรอดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ทีนี้จิมมี่รับเละเลยนะ คนเขาฉลาด เขามองรูปคดีออกว่า จำเลยทั้งสองไม่รอดแน่ๆ เขาเลยซิง คนระดับนี้ เขาไม่อยู่ให้ตัวเองเสียเวลาเพราะมันหมดโปรโมชั่น เร็วๆนี้ หมาใกล้ตายเห็บหมัดกระโดดหนีหมดแล้วครับ นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ